สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ เข้าหลังบ้าน YouTube นะครับ โดยใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะฮะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่ Google ก่อนนะฮะ อันนี้ผมเลือกเข้าไปในระบบ Safari ก่อนนะ แล้วก็ค้นหานะครับคำว่า YouTube Studio นะฮะ YouTube เด้งขึ้นมาแล้วนะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ เลือกอันที่สองนะฮะ YouTube Studio ปึ๊บเขาบอกว่าให้ดาวน์โหลดแอปนะครับ เราอย่าเพิ่งดาวน์โหลดนะฮะ ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกข้างล่างนะครับ ใช้ Studio ต่อนะฮะปึ๊บ ระบบเขาก็จะลิงก์เข้าไปในหลังบ้าน Google ที่บัญชีเราลงบัญชีไว้นะครับ Hotmail Gmail ก็แล้วแต่นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เน็ตช้า เนี่ยเขาก็จะเด้งขึ้นมาหน้าหน้าตานะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าต่างเราก็ซูมได้นะฮะ เลื่อนซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นแถบฟีเจอร์นะครับ เป็นการปรับแต่งวิดีโอ การดูข้อมูลต่างๆ ข้อมูลเชิงลึกนะครับ เปิดสร้างรายได้อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ผมช่องผมยังไม่ผ่านนะฮะ ยังไงก็ช่วยดูให้ผมผ่านด้วยนะ <laughs> ฟีเจอร์นี้ก็จะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการบรรยาย อันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิเคราะห์ข้อมูลภาพรวมนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้เขาก็จะมีแถบขึ้นมานะครับ ให้มีกราฟให้เราดูนะครับว่าช่องเรามีการดูเท่าไหร่ ใช้เวลาในการใช้ระยะเวลาในการรับชมเท่าไหร่นะครับ มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่นะฮะ ของผมรายได้ศูนย์บาท น่าภูมิใจมาก <laughs> โอเคนะฮะ เราก็เลือกฟีเจอร์ต่างๆ ที่เราต้องการที่จะแก้ไขได้เลยนะฮะ โอเคครับ